การสะสมเพื่อความสุข นักสะสมควรศึกษาข้อมูลก่อนการสะสมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมและท่านผู้ชมทุกท่านผมวรชิตมือใหม่สะสมทรัพย์ครับ มีเพื่อนๆนักสะสมหลายๆคนเลยนะครับ สอบถามผมเข้ามานะครับว่าเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ ปีพ.ศ. 2563 นั้นได้มีการผลิตหรือเปล่านะครับ มีการออกมาใช้จ่ายกันหรือยังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกนะครับว่าตอนนี้ ผมได้พบเจอนะครับเหรียญปีพ.ศ. 2563 เนี่ยที่เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ ได้ออกมาใช้งานแล้วจำนวน 3 ชนิดราคาด้วยกันนะครับ นั่นก็คือจะมีชนิดราคา1 บาทนะครับ 5 บาท แล้วก็อีกชนิดราคาหนึ่งก็คือเหรียญ10 บาท 2 สีนั่นเองนะครับสำหรับนักสะสมที่กำลังตามเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ให้ครบทุกปีพ.ศ.นะครับ ที่เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ ก็จะต้องติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ แล้วก็ เวลาที่แลกเหรียญมาเนี่ยก็ต้องสังเกตเหรียญกันด้วยนะครับ ว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับ โดยเฉพาะเหรียญที่มีสภาพใหม่ๆนะครับ เพื่อที่ว่าจะเก็บสะสมเอาไว้ ในอนาคตก็อาจจะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเรานะครับไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยนะครับว่า เหรียญแต่ละปีนั้นมีจำนวนการผลิตมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต่อให้เป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่โรงกษาปณ์ ก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับ เพราะว่า แต่ละปีนะครับเขาจะมี แผนงานออกมาก็จริงนะครับ ว่าต้องผลิตเท่าไหร่ แต่ ว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าแต่ละปีจะผลิตได้ ตามจำนวนแผนงานที่ผลิตนะครับ เราจะทราบจำนวนการผลิตว่ามีมากหรือน้อยนะครับ ของแต่ละปีพ.ศ.เนี่ยก็ต่อเมื่อทาง กองกษาปณ์นะครับ ได้สรุปข้อมูลออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เปิดเผยข้อมูลกับสาธารณชนนะครับ เราถึงจะพอทราบได้นะครับว่าเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนแต่ละปีนะครับ มีจำนวนการผลิตมากน้อยแค่ไหน และปีไหนผลิตน้อยก็จะเป็นที่ต้องการนะครับ แล้วก็จะหายาก ราคาก็จะมีเพิ่มมากขึ้นกว่าหน้าเหรียญ หลายเท่าตัวนะครับ อย่างเช่นเหรียญ5 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2540 กับปีพ.ศ. 2546 นะครับ ซึ่งจำนวนการผลิตเนี่ยมีแค่หลักหมื่นเหรียญแล้วก็แสนเหรียญนะครับ อย่างปี 2540 ที่เป็นเหรียญ5เนี่ยอยู่ที่ ประมาณ 40,000 เหรียญนะครับ ส่วนปีพ.ศ. 2546 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 900,000 เหรียญ ซึ่งตอนนี้ปีพ.ศ. 2546 นะครับที่เป็นเหรียญ5 บาทเนี่ยราคาซื้อขายกันก็ 400 บาทขึ้นไปนะครับสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ ราคาซื้อขายของเหรียญนะครับก็จะขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับว่ามีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับมี ความสึกหรอมากน้อยแค่ไหนนะครับ ความสมบูรณ์ของเหรียญนั่นเองนะครับ ก็ ราคาซื้อขายเนี่ยแต่ละช่วงระยะเวลาก็จะไม่แน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของนักสะสมด้วยนะครับซึ่งตลาดช่วงไหนถ้าเศรษฐกิจซบเซานะครับเศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับก็อาจจะราคาถูกลงมานะครับเพราะว่าคนที่มีเก็บสะสมก็จะเอาออกมาขายเพื่อนำเงินไปหมุนเวียนใช้จ่ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาบอกเพื่อนๆนักสะสมนะครับที่สนใจในการเก็บสะสมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องมือใหม่สะสมทรัพย์กันไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคลิปไหนมีประโยชน์นะครับก็กดแชร์กันไปเยอะๆนะครับ นักสะสมมือใหม่ๆจะได้มีข้อมูลการสะสมที่ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ